นี่เสนอแกงหมูสามชั้นใส่มะเขือแกงป่าป่าเดี๋ยวไปหากะเพราก่อนนะ หากะเพราก่อนนะใบกะเพราไอ้ใบกะเพราฉันอยู่นี่แกงหมูสามชั้นใส่ผักเยอะๆผักในสวนฉันเองนี่กะเพรานี่โอ้โหสวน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 ฉันใส่ใบกะเพราจ้ะนี่เดี๋ยวแกงใส่ใบยอได้ใบยอตัดไว้โอ้โหใบอ่อนๆใบอ่อนๆน่ากินมากเอาไปแกงใส่หมูใส่ทุกอย่าง ไอ้ใบยออ่อนๆจ้ะแล้วก็นี่ยอดชายาอ่อนๆจ้าใส่มันทุกอย่างผักในสวนกินได้มีประโยชน์ไอ้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอันนี้ก็ใบมะกรูดฉันจ้ะใบมะกรูดใบมะกรูดจ้ะใส่ไปเด็ดพุดไอ้แค่นี้พอชามนึงนี่ยอดหม่อน ใบหม่อนนะจ๊ะใบหม่อนเราก็ไปใส่ในแกงได้มีประโยชน์กินได้หมดกินได้หมดนี่หม่อนอ่อนๆของฉันนี่โอ้ดอกอัญชันอย่างงามตอนนี้ฉันต้องกินดอกอัญชันซะหน่อยอุ้ยอย่างงามอย่างงามอย่างงามเดี๋ยวฉันจะเอาผักทุกอย่างมาล้างให้สะอาดเลยจ้ะล้างหลายๆน้ำแล้วจะเดือดแล้วปรุงรสตามใจชอบนี้มีใบยอใบหม่อนผักชายามะเขือเปาะมะเขือยาวใบกะเพราใส่ลงไป ผักเยอะๆแล้วเราก็คนคลุกคลิกคลุกคลิกอืม นี่เราก็กินผักเยอะๆอ่าแกงหมู ใส่ผักเยอะๆทุกอย่างในสวนจ้ะง่ายๆอร่อยมากป่าเดือดปุ๊บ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 น่ากินจะกินข้าวน้ำกันเด้อ เร็วแกงสดๆได้ กินข้าว มาจ้ะกินข้าวน้ำกันนะจ้าแกงหมูจ้ะ แกงหมูออกป่ามาข้าวร้อนนี่ มาเด้อ